เปิดสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง ปิดสวิตช์สามทางจุดที่สอง เปิดสวิตช์สามทางจุดที่สอง ปิดสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง จุดนี้จะเป็นด้านหลังของสวิตช์สามทาง จะมีเลขการต่อใช้งานอยู่สามหมายเลขนะครับ หมายเลขศูนย์ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขศูนย์และหมายเลขหนึ่งก็จะต่อถึงกัน หมายเลขศูนย์และหมายเลขสามก็จะไม่ต่อถึงกัน ศูนย์กับหนึ่งต่อถึงกัน เมื่อเรากดสวิตช์สามทาง หมายเลขศูนย์และหมายเลขสามก็จะต่อถึงกัน เมื่อเรากดสวิตช์สามทางอีกหนึ่งครั้ง หมายเลขศูนย์และหมายเลขหนึ่งก็จะต่อถึงกันนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง ออกหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง ก็จะมาเข้าหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางจุดที่สองนะครับ หนึ่ง เข้าหนึ่ง ออกจากสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่งหมายเลขสาม ก็จะมาเข้าหมายเลขสามของสวิตช์สามทางจุดที่สองนะครับ หนึ่งเข้าหนึ่ง สามเข้าสาม หรือจะหนึ่งเข้าสาม สามเข้าหนึ่งก็ได้นะครับ จุดนี้นะครับสามารถสลับกันได้ ออกจากสวิตช์สามทางจุดที่สองหมายเลขศูนย์ จะออกรูไหนก็ได้นะครับ สองรูนี้ต่อถึงกัน ออกจากสวิตช์สามทางจุดที่สองหมายเลขศูนย์ ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ตอนนี้นะครับเราต่อสายลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายนิวตันสายสีฟ้าออกจากบัตรบาร์นิวตันก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ตอนนี้เราต่อวงจรสวิตช์สามทางหรือสวิตช์บันไดเปิดปิดหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งออกจากสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งก็จะมาเข้าหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางตัวที่สอง ออกจากสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่งหมายเลขสามก็จะมาเข้าหมายเลขสามของสวิตช์สามทางจุดที่สอง ออกจากสวิตช์สามทางจุดที่สองหมายเลขศูนย์ ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับและสายนิวตันออกจากบัตรบาร์นิวตัน ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker เปิดสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง ปิดสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง เปิดสวิตช์สามทางจุดที่สอง ปิดสวิตช์สามทางจุดที่สอง เปิดสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง ปิดสวิตช์สามทางจุดที่สอง เปิดสวิตช์สามทางจุดที่สอง ปิดสวิตช์สามทางจุดที่หนึ่ง สวิตช์สามทางนะครับ สามารถเปิดปิดหลอดไฟจากจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะเปิดปิดคนละจุดก็ได้นะครับ